ผูทึ่งหวานเนี่ยแกงส้มไม่ได้แกงมาไล่ายวันแล้วค่ะวันนี้ก็เลยต้องจัดแกงส้มสักมือนะแต่ก็นึกไม่โอ,อกลาวว่าจะแกงส้มไม่ได้ดีนะไปเดือนในลาดมาก,ก็เลยว่าเออซื้อปลาทับทิมมาแกงดีว่านะแกงส้มปลาทับทิมเปรี้ยวๆใส่นน่อหม้ดองนะยากกินเลยค่ะวันนี้ก็เลยต้องจัดเลยสักมือหนึ่งนะแองแบบดีปรีบแคบๆนะวันนี้นะเอาพริกแกงส้มนะแล้วก็เคยนี่มาละลายน้ำตังไว้เดือนค่ะ พอแร้วนามันเริมเดือดนะขั้นตอนนี้ต่าจะปรุงรสไปเลยค่ะชอบเข็มเติมเข็มชอบบ้านเติมบ้านนะแต่วันนี้เราเก่งซ้อมเนี่ยต่ำก็กยายมันมีความเปรี้ยวๆสักน้อยหนึ่งต่ำก็เลยเพิ่มน้ำส้อมข้ามไปค่ะเพิ่มนม้ำซ้อมข้ามไปเนี่ยนอกจากว่ามันจะได้ความเปรี้ยวแล้วเนี่ยมันก็ยังจะได้ความเข้มข้นข,ของน้ำเกงของเราด้วยค่ะปรุงรสเสสัจแล้วเนี่ยต่ำก็จะตามไปด้วยปลาเลยค่ะช่วงที่น้ำเดือดแบบนี้นะใส้ปลาลงไปเลยปลาเป็นปลาหนำจืดตรงหลังทำความสะอาดได้เดียบร้อยนะ อย่าลืมเคล็ดลับการล้างปลาใส่ซ่าน่้มล้างค่ะปลาจะสะอาดแล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะทีนี่พอใส่ปลาลงไปแล้วก็ทิ้งปลาไว้ให้เดือดค่ะตามไปด้วยนอไมด้ดองของเราเลยพอใส่นอไมด้ดองลงไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้ให้มันจมนนำนะก็ไม่ต้องไปคุณมันหรอกก็คือปล่อยมันไว้ให้เดือดแบบนั้นเลยค่ะพอเรกว่ามันเดือดดีแล้วเนี่ยแขนนั่นเองพอหนอไมด้ดองมันก็สซุกเลยอะนะซ่มามากินได้เลยมีแเกงซ้อมร้อยๆสักมอหนึ่งนะ แค่ปลาเค็มไปอีกสักกินซองชิ้นนะไอ้ย่าร่อยแรงค่ะ